สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา ดู Collection เกม Wii นะครับของผมนะฮะ เกม Wii แล้วก็ Nintendo Gamecube นะครับ ซึ่ง ใน Collection ของผมจะมีไม่มากเท่าไหร่นะครับ ในส่วนของเกม Wii นะฮะ แล้วก็มี Gamecube บ้าง เนื่องมาจาก บางคนอาจจะยังไม่ทราบนะครับ ก็คือตัว Nintendo Gamecube เนี่ย สามารถที่จะ เล่นในเครื่อง Wii ได้ด้วยนะครับ เรามาเริ่มดูกันเลยนะครับ เกมแรกนะครับ Killer เซเว่น นะครับของ Gamecube เกมนี้เนี่ย จากทีมผู้สร้าง Grasshopper Manufacturer นะครับ ก็คือคุณโกอิชิสุดานะครับ ร่วมมือกับ บิดาแห่งผู้สร้าง Biohazard นะครับ หรือ Resident Evil นะครับ ร่วมมือกันสร้างเป็นเกมตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็นเกมที่เป็นแนวแอคชั่นนะครับกึ่งสยองขวัญ เรื่องราวในเกมก็จะเป็น ตัวเอกจะเป็นนักฆ่านะครับ ที่มีถึงเจ็ดบุคลิกอยู่ในคนเดียวกันนะครับ โดยที่แต่ละบุคลิกก็จะใช้อาวุธที่แตกต่างกัน นะครับ แล้วก็มีลักษณะนิสัยที่แตกต่างกันนะครับ โดยที่เราจะสามารถสับเปลี่ยนบุคลิกได้นะครับ ไปมาระหว่างที่เราลุยไปเรื่อยๆนะครับ ซึ่งก็เป็นเกมที่ค่อนข้าง แนวมากทีเดียว นะครับ เกมต่อไปนะครับ X-Men Legends ทู Rise of Apocalypse นะครับ เกมนี้ สำหรับส่วนตัวผมแล้ว เกมนี้ให้เป็นเกม X-Men ที่ดีที่สุดเท่าที่เคยมีมานะครับ ก็คือเกมตัวเกมจะเป็นแนว Hack and Slash อาร์ พี จี นะครับ คล้ายๆ Diablo นะครับ ถ้าใครนึกไม่ออก แต่ว่าจะเป็น เกมที่เน้น การ co-op เป็นทีมนะครับ เล่นสามารถจอยเล่นร่วมกันได้ในเครื่องเดียวกันถึง สี่ คน นะครับ สูงสุด ถ้าถ้าเราเล่นไม่ถึงก็จะใช้ เอ ไอ ในการควบคุมนะครับ ก็สามารถสับเปลี่ยนตัวกันได้อิสระ นะครับ แล้วก็ลุยไปก็ มีการอัพ skill อัพท่าทางได้ นะครับ เป็นเกมต้นแบบของ เกม Marvel Ultimate Alliance นะครับ ก็คือรวมฮีโร่ของ Marvel ทั้งหมด นะครับ ในเวลาต่อมานะฮะ ภาคสองนี่จะปรับปรุงขึ้นจากภาคแรกเยอะค่อนข้างมากทีเดียวนะครับ จนทำให้กลายเป็นเกมที่ถูกพูดถึงมากนะครับ เกมนี้ เกมต่อไปเป็นเกม Wii นะครับ Mad World เกมนี้ผลิตโดย Platinum Game นะครับ ก็ เป็นบริษัทที่มีคุณภาพอีกบริษัทหนึ่งนะครับ เกมนี้เป็นเกมแรกของบริษัทเลยนะครับ ก็ตัวเกมก็จะเป็นแนวออกโทนการ์ตูนขาวดำนะครับ ออกแนวนัวๆหน่อยนะฮะ ก็ เป็นเรื่องราวของแจ็คคนนี้ครับ คนที่ แขนข้างซ้ายไอ้แขนข้างขวาเนี่ยติดอาวุธเลื่อยไฟฟ้านะครับ สามารถเปิดเหมือนอ่าให้เบลดมันพุ่งออกมานะครับ แล้วก็ใช้ได้ตามต้องการนะครับ ก็จะเป็นแนวแอคชั่นลุยฟันดิบอย่างเดียวนะครับ ก็โหดเลือดสาดกันไป แต่ภาพมันเป็นขาวดำก็ทำให้ลดความโหดลงไปได้นะครับ ก็ เน้นแอคชั่นสนุกนะครับ เนื้อเรื่องก็จะค่อนข้างแนวๆหน่อยนะครับ ก็ไม่มีอะไรซับซ้อนสำหรับในส่วนเรื่องนะครับ ออกจะหลุดโลกด้วยซ้ำนะครับ เกมต่อไปก็คืออ่า No More Heroes นะครับ เกมนี้เป็นเกมชูโรงของ Grasshopper เลยนะฮะ ก็คือ เกี่ยวเป็นเรื่องเกี่ยวเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับตัวเอกเอ่อทาวิสทัชดาวนะครับ ก็คือ เป็นเหมือนกับมือสังหารที่ ในโลกของเกมนี้มันจะมีการวัด rank นะครับ ก็คือเป็นมือสังหารลำดับที่หนึ่งสองสามสี่คนนี้ก็คือจะเป็นมือสังหาร อ่าเพิ่งเข้ามาเป็นลำดับที่สิบเอ็ดได้นะครับ แล้วก็ต้องการจะขึ้นเป็นลำดับหนึ่งก็ไล่ฆ่ามือสังหารทีละคนนะครับ แต่ก่อนถึงตอนนั้นก็จะมีอ่าต้องเก็บเงินเป็นค่าส่วย ก็คือเป็นค่าสมัครเข้าในการแข่งขันให้ในแต่ละรอบแต่ละรอบก็จะต้องไปทำอาชีพเสริม นะครับ เก็บมะพงมะพร้าวหรืออะไรก็ว่ากันไปนะครับ ก็สลับกันกับ ฉากแอคชั่นบูสู้กับตัว Assassin เพื่อไต่ลำดับนะครับ เป็นเกมที่แนวมากครับและเนื้อเรื่องดีครับ เกมถัดมานะครับ No More Heroes ทู นะครับ Desperate Struggle ก็ เป็นภาคต่อจากภาคเมื่อกี้ก็คือหลังจากที่ทาวิสขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้แล้วนะครับ เราก็จะได้ทราบเรื่องราวต่อไปว่าทำไมเขาถึงอันดับหล่นลงมาอยู่อันดับที่โอเยอะห้าสิบกว่าหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะครับ ที่เขาจะต้องไต่กลับขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มีอาวุธใหม่ดาบสองมือนะครับ ดาบคู่นะครับ ซึ่งเป็นอาวุธที่จริงๆแล้วกว่าจะได้ใช้ก็ท้ายๆเกมนะครับ แต่ก็สนุกครับเป็นภาคนี้นะครับ เกมนี้นี่สามารถหาเล่นได้ใน พี เอส ซี แล้วก็ ที หกสิบ ด้วยนะครับ แต่จะเป็นภาคภาคแรกที่ตัดเอาบอสบางส่วนของภาคสองเข้าไปแปะ นะครับ ถือว่าเป็นภาครวมแล้วกันนะครับ แต่ใช้โครงเรื่องหลักของภาคแรกนะครับ ถัดมา Spider-Man นะครับ Shattered Dimension เกมนี้ผลิตโดย Beenox นะครับ เดิมทีเนี่ย Beenox เนี่ยเป็นบริษัทที่ผลิตเกมไม่ค่อยดังนะครับ ก็เน้น ผลิต เน้น port เกมให้ เกมอื่นๆซะมากกว่านะครับ แต่หลังจากที่ผลิตตัว Shattered Dimension ซึ่งเป็นเกม Spider-Man ที่ เล่นเกี่ยวกับเรื่องราว มิตินะครับ เป็น Spider-Man จากสี่มิติที่ต้องทำการช่วยเหลือกันเอง นะครับ เป็นเกมที่คุณภาพดีมากของ Spider-Man นะครับ ก็ทำให้บริษัทนี้มีชื่อเสียงขึ้นมา แล้วก็ได้รับการไว้วางใจให้ผลิตเกม Spider-Man เกมต่อๆมานะครับ ก็จะเป็นส่วนใหญ่ถ้าเป็นเกม Spider-Man ของ Activision ก็คือจะผลิตโดย Beenox หมดนะครับ หลังจากนี้ก็จะมีเกม Spider-Man Edge of Time แล้วก็จะมี Amazing Spider-Man ที่เป็นเกมที่เกาะหนังนะครับ ที่กำลังจะออกนะฮะ แต่ Edge of Time สู้ภาคนี้ไม่ได้ครับนะครับ ในเรื่องความสนุกนะฮะ อ่ะ เกมสุดท้ายนะครับ Dead Space Extraction นะครับ ก็คือเป็นเกมที่อยู่ในโลกของ Dead Space นะครับ ก็คิดว่าคนส่วนใหญ่ก็คงรู้จักกันแล้วนะครับ เป็นเกมที่โด่งดังที่ลงให้กับ อ่า เครื่อง พี ซี พี เอส พี แล้วก็ ทรีซิกตี้ นะครับ สร้างชื่อให้กับ Visceral Game นะครับ เดิมทีเป็น Redwood Shore Studio นะครับ พอมีเกมนี้ปุ๊บดังจน อ่า เปลี่ยนชื่อเป็น Visceral Game นะครับ ก็เป็นบริษัทที่ผลิตเกมตระกูล Dead Space นะครับ แล้วเกมนี้ก็คือจะเป็นแนว Dead Space ที่เป็นแนว On Rail Shooting นะครับ ก็คือเป็นแนวมันเดินเองนะครับ เหมือน House of the Dead แล้วก็เราก็ยิงอย่างเดียวนะครับ ที่ลง Wii ก็คือใช้ประโยชน์จากตัว Motion Control ของตัว Wiimote นะครับ ภายหลังมีการทำเป็น เอช ดี อ่า ลงให้กับ พี เอส พี แล้วก็ใช้ Move นะครับ ในการบังคับนะฮะ ก็มีเท่านี้นะครับ มีไม่มากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วก็จะเล่น ผมก็เล่นตัว พี เอส พี เป็นหลักอยู่นะครับ Wii ก็มีบ้างไม่กี่เกมนะครับ อ๋อ แล้วก็มีอีกเกมนะครับ อ่า ไม่ได้เอามาให้ดูนะฮะ ก็เป็นเกม Red Steel ทู นะครับ ซึ่ง อ่า ถ้าใครตามใน YouTube ของผมก็สามารถไปหาดูคลิปตัว Unboxing ของ Red Steel ทู ได้นะครับ จริงๆน่าจะมาให้ดูหน่อย เพราะเป็นเกมที่ อ่า ดีที่สุดของ Wii ที่ผมมีนะครับ ก็ อ่า เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ